พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยแบบได้แบบได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
โอ้ย
หั่งน่ะแม่นว่าโพดแท้
หนึ่งไข่เอาแต่นี้ก่อน
พู้นน่ะ ปื๊ด
เนี่ยแล้ว กลับบ้านเลยเลย
โอ้
มันไข่เด้อ
หั่งนี่แหม
แก่ยาวก็บ่ดีบ่ยาวก็บ่ดี บ่แดงขวม ถือไข่ถือตีหอบ พี่แดดมันห่อนเกือบบ่มีใส่ ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมื้อนี้
เอ้า
เอาไหมล่ะ นี่แหละขั้นยาวก็ได้ แก่ยาวก็บ่ ดี บ่ยาวก็บ่ดี
ไข่ไข่
พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ยแบบได้แบบได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าปุ่น
อ๋อ
โอ้ย
หั่งน่ะแม่ว่าโฟดแท้
ถ้าเป็นใครเอาแต่นี่กับ
พูดอ่ะ ปื๊ด
เนี่ยแล้ว กลับบ้านเลยเลย ถ้ามันไข่เด้อ
โอ้ หั่งนี่ไหม
ยังมาหลุนน้ำกันพี่น้อง ว่ามันจะไข่ไหม ปุ่นละโอ้ยน่ะ ไข่อยู่ไข่อยู่พี่น้อง ไข่อยู่ไข่อยู่ โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาแม่มันออกพี่น้องเอ้ยหามาแล้วก็ เรียกแม่เพิ่นออก มันมื้อนี้บ่ค่อยหมานมื้อนี้ บ่มีห้าง แต่พอได้กินอยู่ดอก น่ะ แม่ แม่มดแดง อือ ถ้าก็เอาอันพานี่แหละกิ่วออก ไข่ติดมาก็เราก็หยิบออกพี่น้อง ตะกี้เป็นมือถือขู่เด้ให้ แม่ ไปนะแม่แม่พาไปแง่แต่หน่อย จำความได้ เจ็ดปีเขาเรียนปหนึ่ง ถือขู่น้ำก้น เตะตัวขู่ลม <laughs> มดแดงขวม ถือค่ายถือตีหอม ตะกี้แดดร้อนๆเกือบโอ้มีใส่ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ บ่หมาน บ่ค่อยมีไข่ ไข่หน่อยไข่ใหญ่ไข่หน่อยไข่ใหญ่เนาะ เนี่ย